Yeah, it's AD gang gang gang. Yo yo, ay yo yo, ay yeah, ay สิ่งก็ธรรมดาผมมัน yeah สิ่งก็ธรรมดาผมไม่ได้เมาแต่กัญชาพอเราได้สูบแต่ซิการ์ผมไม่เคยจะก็เดินมาผมไม่เคยจะให้เธอมองมาเพลงของผมนั้นไม่ใช่ feel เมกาทำไมเคยบอกให้เธอมองตาให้เธอมองมาในวันเวลาก็อยากให้เธอมองตาพอในตอนนี้ผมก็ไม่เคยมองมา ก็ไม่เคยมองมาขอโทษทีผมนั้นไม่ได้เมากัญชาและไม่ได้ติดยา ตอนนี้ก็แค่บิดมารถมอเตอร์ไซค์ผมก็แค่บิดมาพอในเวลาผมก็ไม่เคยบอกนะ ก็ไม่เคยบอกลาไม่เคยบอกมาสัญญาผมจะไม่ลงบาร์ในตอนนี้ผมก็ไม่เข้าโคมาผมไม่สนใจผมไม่เข้าโคมาไม่เคยทำอะไรก็ไม่เข้าโรงพยาบาลอย่า ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลทำไมเคยสนใจผมไม่เคยโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยโรงพยาบาลผมไม่ต้มมาม่าผมไม่ทำอะไรก็ไม่เคยสนใจจะแค่ธรรมดาผมไม่เคยได้เมากัญชาเพราะในเวลาผมไม่เคยได้ติดยาเพราะในตอนนี้ผมก็ไม่เคยได้ติดยาผมบอกไม่บิดมาอย่า ไอ้ในวันเวลาอินโนมาซาเบอร์ในวันเวลาผมไม่เคยได้คิดผมยังลืมแต่เธออยู่ตลอดแต่วันเวลาผมไม่เคยเห็นทำไม่เคยเห็นใครได้ทำอะไรเลย หลังจากนี้ผมไม่ก็คงต้อง ทำอะไรไม่คิดหรอกเธอหนูมันนั่งชนบ้อง แต่มันต้องยาอีแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยจะทำอะไรมากอย่า ไม่ทำอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรมากหรอกไม่มีเหมือนคนอื่นมี อย่าที่ก็ธรรมดาผมไม่เคยได้ติดยาเพราะในตอนนี้ผมก็ไม่เอากัญชามอไซค์คันไหนก็ผมไม่เคยได้บิดมาเพราะว่าตอนนี้เวลาแต่ผมไม่เคยได้ลืมมันผมมาสัญญาผมจะเลิกลงบาร์เพราะว่าเวลาผมไม่เคยได้สนใจมอไซค์คันนี้ผมก็ไม่เคยได้บิดมาสกิธรรมดาผมไม่เคยสูบซิการ์ตอนนี้ผมเอาแค่กัญชาไม่ได้ติดยานะ ไอ้ไม่ได้ติดยา ผมเอาแค่กัญชาพอเวลาผมก็ไม่เคยได้ติดมา มาตอนนี้ผมก็ไม่ได้บิดมาไม่ได้ทำอะไรมาแค่ได้บิดมา อย่า แล้วก็หลังจากนี้ผมไม่ก็คงต้องทำอะไรไม่คิดนอกจากมานั่งชนบ้องผมมานั่งพับนั่งเพอบนห้องใช้ความรู้สึกความสามารถระดับสูงอ่ะผมอยู่กับเพื่อนกับฝูงเพราะในวันเวลาผมไม่เคยสนใจเพราะผมมีมากกว่าผมไม่มีหรอกยาอีเพราะผมมีแต่มากกว่ามีแต่เอมาอี อย่ามีแต่ feeling มีแต่ feeling if you thinking วันเวลาผมไม่เคยได้บิดมา อย่า มาแต่กันนั้นไม่เคยได้บิดมาไม่ได้เอากัญชาแล้วก็ไม่ได้ติดยา ผมไม่ติดปอกเมื่อตอนนั้นติดปอกเลยตอนนี้เวลาผมก็ไม่รู้ไม่ได้ติดยาอี ยามันเคมีเพราะนั้นไม่ได้เรียนจากเคมีเพราะเวลาเรียนดี จะให้มีวันดีๆเพราะตอนนี้มันก็ดีอย่า เย่ เย่ จะให้มีวันดีๆมันคนบ้างชีวิตตรงนี้ไม่จุดมากเจอที่กินเบียร์เป็นคนที่ยืมยาก ไอ้ และเป็นเวลาที่ผมไม่ได้เมากัญชาผมไม่ติดยา ผมไม่เอายาผมสัญญาผมจะไม่ลงบาร์ แต่จะไม่ลงบาคาราในเวลาแต่ผมไม่เคยได้ติดยา yeah จะก็ธรรมดาไม่เคยได้ติดยาพอเวลาผมก็ไม่เคยได้ติดมาแล้วก็หลังจากนี้ผมไม่กล้าคงต้องทำไมไม่เคยได้จะมานั่งชนบ้องผมมานั่งพำนั่งเผลอบนห้องใช้ความสามารถระดับสูงอ่ะอยู่กับเพื่อนกับฝูงอ่ะ แต่เวลาอยู่กับเพื่อนกับฝูงผมว่าตอนนี้ก็ไม่สูงอ่ะ yeah ไอ เอากัญชาไม่ได้เอายาอีพอในเวลามันแค่ดีๆซึ่งธรรมดาผมไม่เคยติดยามอไซค์คันนึงผมไม่เคยได้บิดมาเมากัญชาผมก็ไม่เคยได้ติดยาโมตอนผมไม่เอายามาไม่เอายามา ตอนก็ไม่ได้เอายาอี มีแต่เอมาอีแล้วไม่ได้สูบซิกา โอ้เวลาผมไม่เคยได้ตื่นมาตอนผมไม่เคยได้ตื่นมากไม่ได้เมามาก yeah ไม่เคยได้ดื่มมาก yeah ไม่เคยได้ติดยาผมมาเรียนจบเคมีผมไม่ได้เอายาอี แล้วทุกอย่างมันก็ดี จะให้มีวันดีๆเหมือนคนอื่นบ้าง ชีวิตตรงนี้มันจืดมากจะได้กินไปรับคนที่ยากไอ้